กลับสวัสดีมิตรรักแฟนหนังทุกท่านครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับผม Mozz Video กับการสปอยหนังเรื่อง Lucky Number สุมหัวรวย ปนหวยล็อก หนังเปิดมาที่เมืองฮาริสเบิร์กปี 1988 เราจะได้พบกับริชาร์ด นักข่าวพยากรณ์อากาศดาวรุ่งพระเอกของเรา ชีวิตของเขาตอนนี้เรียกว่ากินหรูอยู่สบาย สาวๆที่เห็นเนี่ยต่างพากันกรี๊ดในความหล่อ ชื่อเสียงเงินทองเนี่ยไม่ขาดมือ ถึงขนาดมีที่จอดรถส่วนตัวในร้านอาหารขาประจำ ริชาร์ดเป็นคนอัธยาศัยดีทำให้ผู้คนต่างชื่นชอบและรักในตัวเขาทว่าวันนี้เขาก็ได้รับจดหมายทวงหนี้จากธนาคาร ถึงเงินที่เขากู้ยืมไปทำธุรกิจก่อนหน้า ซึ่งมีกำหนดให้เขาจ่ายภายใน 30 วัน ริชาร์ดที่รู้อย่างนี้เนี่ยก็ถึงกับเครียดกันเลยทีเดียว จากนั้นเมื่อริชาร์ดไปทำงาน ที่นี่ก็คือสถานีข่าวช่อง 6 โดยนอกจากข่าวทั่วไปและข่าวพยากรณ์อากาศ ที่นี่ยังถ่ายทอดสดการออกรางวัลลอตเตอรี่รัฐบาลอีกด้วย โดยมีคริสตัลผู้ประกาศสาวสวยประจำช่อง เป็นคนจับลูกบอลในทุกๆงวด และในวันนั้นริชาร์ดก็ได้ไปขอเบิกเงินล่วงหน้ากับเจ้านาย ที่ชื่อว่าดิก แต่ดิกเนี่ยก็ไม่ให้ เพราะรู้ว่าริชาร์ดเนี่ยใช้เงินเกินตัว ถึงแม้เขาเองจะไม่ดื่มเหล้าสูบบุหรี่ แต่มักเล่นการพนันเอาเงินไปลงทุนซี้ซั้ว โดยก่อนหน้านี้ก็เพิ่งจะเปิดร้านขายรถ snowmobile หรือรถวิ่งบนหิมะ แต่ปีนี้หิมะก็ดันตกช้าเลยขายไม่ได้ ซึ่งริชาร์ดก็อ้อนวอนเจ้านายยังไงก็ไม่ยอม และจู่ๆคริสตัลก็ได้เข้ามาบ่นนั่นบ่นนี่ โดยเราก็จะได้รู้ว่าที่คริสตัลไต่เต้ามาถึงขั้นนี้ได้ ก็เพราะว่าเธอใช้เต้าไต่แอบเป็นกิ๊กกับเจ้านายตัวเอง และจากนั้นริชาร์ดก็พยายามหาทางรอดให้ธุรกิจ โดยจะหาคนมาเป็นตัวแทนขายรถของเขาทว่าก็ยังไม่มีใครติดต่อกลับมาสักคน ตอนนี้ก็มีเพียงแค่แลลี่ สุดยอดพนักงานขายมือหนึ่ง เพราะทางร้านมีคนเดียว แต่ริชาร์ดก็หวังเพียงพายุหิมะพัดมาสักลูก แค่นั้นคนก็จะกลับมาสนใจซื้อรถของเขาอีก เย็นในวันนั้นริชาร์ดก็ได้พาสาวมาเซิร์เบลหึมบึ้มบั้มกันที่บ้าน ซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหน เธอก็คือคริสตัลผู้ประกาศที่ช่องนั่นเอง ทั้งสองจะมาทำแบบนี้กันเป็นประจำ แต่ก็ไม่ได้คบกัน ทำเพื่อความสนุกล้วนๆ และจากนั้นเราก็จะได้รู้ว่าริชาร์ดไม่ได้อยากเป็นเพียงแค่ผู้ประกาศข่าวพยากรณ์อากาศ แต่เขามีความฝันอยากจะเป็นพิธีกรเกมโชว์ และหวังว่าวันหนึ่งเขาจะมีโอกาสได้ทำมัน โดยไม่นานริชาร์ดก็ได้รับสายจากตัวแทนที่เขาสนใจ ทว่าก็โชคไม่ดีนัก เพราะไอ้คนนี้เนี่ยดันตายเมื่อ 6 เดือนก่อน ริชาร์ดตอนนี้ก็เลยหมดหวังทุกหนทาง ต่อมาริชาร์ดก็มาที่บาร์สาวเต้นระบำแห่งหนึ่ง ซึ่งเพื่อนของเขาที่ชื่อกิ๊กเป็นเจ้าของที่นี่ โดยริชาร์ดก็จะมาขอยืมเงินเพื่อนนั่นเอง แต่เพื่อนก็บอกว่าตอนนี้ก็ไม่มีเหมือนกัน ริชาร์ดก็อ้อนวอนเพื่อนบอกเขาหมดหนทางแล้ว ทว่ากิ๊กก็แนะนำให้ริชาร์ดทำเรื่องสกปรกเพื่อโกงเอาเงินจากบริษัทประกันภัยที่ร้านของเขา โดยกิ๊กอาสาจะหาคนมาทำเรื่องนี้ให้ ซึ่งริชาร์ดก็รู้อยู่แล้วว่ามันไม่ดี แต่เขาก็ตัดสินใจจะทำเรื่องนี้ และจากนั้นกิ๊กก็ได้ส่งคนบุกไปที่ร้านริชาร์ดกลางดึก แต่ว่าแลลี่พนักงานริชาร์ดก็บังเอิญแอบพาสาวมาจูจีอยู่ที่นี่พอดี แลลี่ที่เห็นคนบุกมาก็รีบโทรแจ้งตำรวจ ทำให้สุดท้ายไอ้คนพวกนี้ก็โดนจับหมด แผนที่วางกันไว้ก็พังไม่เป็นท่า ซึ่งไอ้คนที่โดนจับก็โทรมาขู่ริชาร์ดด้วย ว่าจะเอาเงิน10,000 เหรียญไม่งั้นจะแฉเรื่องนี้ ริชาร์ดน่ะก็ยิ่งซวยเข้าไปใหญ่ วันต่อมากิ๊กก็ได้โผล่มาหาริชาร์ดแต่เช้าเพื่อบอกถ้าเขาไม่จ่ายเงินในพวกนั้นอาจจะทำให้เรื่องนี้เนี่ยไปกันใหญ่แต่ริชาร์ดก็บอกไม่มีตังค์จะกินข้าวอยู่แล้วเพื่อนจะเอาเงินหมื่นเหรียญมาจากไหนก่อนกิ๊กก็แนะนำอีกวิธีสุดชั่วคือให้เขาหาทางล็อกเลขลอตเตอรี่ที่จะออกในงวดหน้าเพราะทางช่องของริชาร์ดเนี่ยถ่ายทอดสดอยู่แล้วแค่นั้นเขาก็จะได้เงินก้อนโตมาใช้หนี้ทุกอย่างแต่ถ้าไม่สำเร็จเรียกว่าติดคุกหัวโตกันแน่ และขณะเดียวกันคริสตัลก็กำลังทะเลาะกับดิกอยู่ที่สถานีเรื่องที่เธออดไปเที่ยวกับเขาเพราะเมียดิกเนี่ยอยากไปด้วยซึ่งดิกเนี่ยก็อดไม่ไหวจนพูดเรื่องที่เธอแอบไปหาริชาร์ดในทุกวัน และจากนั้นทรัพย์สินภายในบ้านริชาร์ดก็ถูกธนาคารมายึดไปเรื่อยๆเรียกว่าบ้านสองหลังที่เขามีของในบ้านแทบไม่เหลือจนสุดท้ายริชาร์ดก็ตัดสินใจถามคริสตัลเรื่องการโกงลอตเตอรี่งวดถัดไปตอนแรกก็กลัวว่าเธอเนี่ยจะไม่เอาด้วยแต่คริสตัลเนี่ยก็ตอบตกลงอย่างเร็วแถมดีใจบอกเราจะรวยกันแล้ว และเมื่อคนร่วมอุดมการณ์มาพร้อมซึ่งแผนที่พวกเขาวางไว้ก็คือจะต้องหาวิธีเอาลูกบอลตัวเลขที่ถ่วงน้ำหนักไว้นำไปสลับกับชุดลูกบอลตัวจริงแต่ก็ต้องหาคนมาเป็นหน้าม้าคอยขึ้นรางวัลหนึ่งคนคริสตัลก็เสนอญาติของเธอที่ชื่อวอเตอร์เขาเป็นคนซื่อๆเหมาะกับงานนี้โดยตกลงให้ค่าจ้างวอเตอร์ที่ 20,000 เหรียญจากนั้นริชาร์ดกับคริสตัลก็ลงมือทำชุดลูกบอลของปลอมขึ้นมาโดยตัวเลขที่พวกเขาเลือกจะถูกถ่วงน้ำหนักไว้เพื่อง่ายต่อการจับและให้วอเตอร์เนี่ยไปซื้อลอตเตอรี่ที่พวกเขาล็อกเลขไว้แล้ว และเมื่อถึงวันหวยออกคริสตัลก็ลงทุนเล่นใหญ่จัดเต็มขับรถเข้าชนที่ทำงานซะเลยเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจให้ริชาร์ดนำลูกบอลที่ทำไว้ไปสับเปลี่ยนซึ่งแผนก็เป็นไปอย่างราบรื่นเมื่อถึงเวลาถ่ายทอดสดจับรางวัลมันก็เป็นไปตามที่ทุกคนหวังไว้ลูกบอลที่พวกเขาเลือกก็ถูกจับออกมาตัวเลขตรงเป๊ะพอเสร็จคริสตัลก็ได้ใช้แผนเดิมคือเบี่ยงเบนความสนใจให้ริชาร์ดนำลูกบอลสลับกลับคืนทว่าก่อนกลับก็ดันหล่นไปหน่อยจนทำถุงใส่ลูกบอลหล่นก่อนที่เธอจะเอาลูกบอลไปเผาเพื่อทำลายหลักฐาน พอวันต่อมาริชาร์ดก็อารมณ์ดีมาร้านแต่เช้าแถมซื้อของขวัญมาให้แลลี่พนักงานอีกด้วยซึ่งแลลี่ก็ได้พูดเรื่องที่เขารู้ว่าร้านกำลังจะเจ๊งก็เลยหวังดีบอกริชาร์ดว่าจะมีคนขอเหมาซื้อของในร้านทั้งหมด 30,000 แต่ริชาร์ดก็บอกว่าเขาจัดการเรื่องนี้ได้แล้ว และจากนั้นบักวอเตอร์นั้นก็เกิดไม่รับสายขึ้นมาทำให้คริสตัลต้องไปถามหาตั๋วกับเขาที่ห้องโดยวอเตอร์ก็เกิดคิดว่าเงินที่ตัวเองได้น้อยเกินไปถ้าเทียบกับความเสี่ยงที่เขาทำแถมไม่ยอมบอกคริสตัลว่าตั๋วอยู่ที่ไหนทำให้เธอเนี่ยเกิดหัวร้อนเพราะตกลงกันแล้วและจู่ๆวอเตอร์เนี่ยก็เกิดหอบกำเริบขึ้นมาแต่ยังไงเขาก็ไม่ยอมบอกที่ซ่อนตั๋วคริสตัลเนี่ยก็เลยไม่ให้ยากับเขาจนสุดท้ายเนี่ยก็เลยซี้แงแก่คาที่คริสตัลก็พยายามค้นหาตั๋วจนทั่วห้องและก็มาเจอมันซ่อนอยู่ในปากตุ๊กตายางที่วอเตอร์น่าจะใช้ไปหมาดๆซะด้วยก่อนที่เธอจะโทรแจ้งตำรวจให้มาที่นี่และตีเนียนเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น จากนั้นคริสตัลก็ไปแสร้งร้องห่มร้องไห้กับริชาร์ดบอกวอเตอร์เนี่ยไม่น่ามาตายอย่างนี้เลยโดยโกหกว่าเธอพยายามช่วยเขาแล้วแต่ยาเขาเนี่ยดันหมดพอดีซึ่งริชาร์ดเนี่ยก็เชื่อสนิทโดยตอนนี้พวกเขาก็ต้องหาคนไปขึ้นรางวัลคนใหม่ ขณะเดียวกันทางด้านของกิ๊กก็ได้มีเจ้ามือหวยมาหาเขาที่ร้าน โดยบอกเรื่องงวดนี้เนี่ยมีคนถูกหวยเยอะผิดปกติ แถมคนพวกนั้นน่ะก็ยังเป็นญาติกิ๊กทั้งหมดด้วย คือไอ้กิ๊กแม่งเอาเลขให้ญาติซื้อไม่ซื้อเอง กิ๊กเนี่ยก็ทำเป็นไม่รู้เรื่องอะไร แต่เจ้ามือก็ยังบอกอีกว่า รู้ว่ากิ๊กเนี่ยเป็นเพื่อนกับริชาร์ดทำให้สุดท้ายกิ๊กก็เลยสั่งเก็บเจ้ามือหวยคนนี้ และจากนั้นดิกผู้จัดการช่องก็ดันบังเอิญมาเจอลูกบอลที่คริสตัลเนี่ยทำตกไว้ลูกหนึ่ง นั่นก็ทำให้เขาเกิดความสงสัย ก็เลยกลับไปย้อนดูวิดีโอออกอากาศ จนจับโป๊ะได้ว่าคริสตัลทำการโกงเลขในงวดนี้ ส่วนทางด้านริชาร์ดเขาก็ถูกคนชื่อเดฟมาดักรอหน้าบ้าน ซึ่งก็คือคนที่โทรมาขู่เอาเงิน 10,000 ก่อนหน้านั่นแหละ แต่คราวนี้จะมาขอเพิ่มเป็น 500,000 โดยเป็นค่าจัดการเจ้ามือหวยตามที่กิ๊กสั่ง และขู่ถ้าไม่ให้จะแฉเรื่องนี้กับตำรวจทั้งหมดริชาร์ดก็รีบไปปรึกษากับคริสตัลทันที แต่เธอก็บอกให้เงินไปซะก็จบ และบอกเธอได้คนที่จะมาคืนเงินให้ได้แล้ว เป็นกิ๊กของเธอที่อยู่สนามกอล์ฟสรุปไม่รู้มีกิ๊กกี่คน และจากนั้นก็ได้มีอีกตัวละครหนึ่งโผล่มาครับ ชื่อว่าแพท เป็นนายตำรวจสุดขี้เกียจที่ถูกจับได้ว่าลาป่วยไปนอนอยู่บ้านเฉยๆ เขาก็เลยถูกลงโทษให้ไปตามสืบคดี เจ้ามือหวยที่หายตัวไป ส่วนทางด้านริชาร์ดกับคริสตัลจู่ๆดิกเจ้านายก็เรียกทั้งคู่ไปพบ และแกล้งถามริชาร์ดว่าการเงินช่วงนี้เป็นไงบ้าง ก่อนจะเปิดประเด็นว่าเขารู้เรื่องทั้งหมดที่ทั้งคู่โกงลอตเตอรี่ แต่เขาก็จะไม่แจ้งตำรวจถ้าได้ส่วนแบ่งครึ่งหนึ่ง โดยให้เวลาทั้งคู่เตรียมเงิน1อาทิตย์ คริสตัลพอรู้อย่างนี้เนี่ยก็หัวเสียสุดๆ และต่อมาทั้งสามก็ต้องคิดว่าจะเอายังไง คือตอนนี้สรุปเหมือนริชาร์ดเนี่ยไม่ได้ตังค์สักบาท กิ๊กเนี่ยก็บอกให้เก็บแม่งเลยดีไหมคริสตัลเนี่ยก็เห็นด้วย ริชาร์ดเนี่ยก็บอกจะบ้าหรือไง ก่อนที่ไม่นานตำรวจสองนายจะมาพบกับกิ๊ก หนึ่งในนั้นก็คือแพท เพื่อมาถามเขาเกี่ยวกับเจ้ามือหวยที่หายไป กิ๊กก็บอกไม่รู้เรื่อง โดยนายตำรวจแพทนะก็ไม่ได้ถามอะไรต่อ เพราะมัวแต่ดูสาวเต้นระบำอย่างเดียว จากนั้นขณะที่ริชาร์ดกำลังเตรียมตัวจะประกาศข่าว ก็ได้มีข่าวด่วนเรื่องพบศพเจ้ามือหวยอยู่ในแม่น้ำซึ่งริชาร์ดพอรู้อย่างนี้นะก็ถึงกับช็อกพูดอะไรไม่ออก ได้แต่ทำหน้าเหวอไม่ยอมอ่านข่าวต่ออีกเลย ผู้ประกาศอีกสองคนนะก็ถึงกับงง และทางด้านนายตำรวจแพทก็กำลังทำรายงานการตายของเจ้ามือหวยอยู่ ซึ่งแพทก็บอกคู่หูไม่อยากสืบคดีนี้ต่อแล้ว ก็เลยจะสรุปว่าเป็นอุบัติเหตุ แต่คู่หูที่ฟังอย่างนี้ก็ไม่ยอม บอกอุบัติเหตุที่ไหนถูกกดน้ำขนาดนี้ แพทนั่นก็เลยขอบคุณที่เล่าให้ฟัง สรุปหลอกให้เพื่อนเล่าให้ฟัง และต่อมาข่าวพบศพคนขายหวยก็ดังไปทั่วเมือง ยิ่งทำให้ริชาร์ดในเครียดหนัก จนเขาตัดสินใจแอบขโมยตั๋วจากกระเป๋าของคริสตัลและได้เห็นว่ายาของคาร์เตอร์ไม่ได้หมดอย่างที่คริสตัลบอก ริชาร์ดจึงรู้ว่าเธอเนี่ยเป็นคนทำคาร์เตอร์ เขาเนี่ยก็เลยตัดสินใจไปหาแลลี่พนักงานของเขาที่บ้าน โดยตั้งใจจะขายของในร้านที่แลลี่เสนอก่อนหน้านี้ เพื่อเอาเงินก้อนนี้หนีไปอยู่ที่อื่น ก่อนที่จะเอาตั๋วลอตเตอรี่ไปเสนอขายกับดิกในราคา 100,000 เหรียญจากเงินรางวัล4,600,000 แต่เมื่อริชาร์ดเอาเรื่องนี้ไปบอกกับคริสตัล เธอก็ไม่เห็นด้วยอย่างยิ่ง ยิ่งเมื่อรู้ว่าริชาร์ดเอาตั๋วจากเธอไปแล้ว ทั้งสองก็เลยทะเลาะกันยกใหญ่ และเมื่อเอาไปปรึกษากับกิ๊ก กิ๊กก็จะสั่งให้คนไปเก็บไอ้นี่อย่างเดียว แต่พวกเขาก็ต้องเสียเงินเพิ่มให้คนที่จ้าง คริสตัลก็บอกว่าเธอจะจัดการเรื่องนี้เอง และจากนั้นคริสตัลก็ไปพบกับดิก โดยขู่เขาว่าจะแฉเรื่องนี้เหมือนกัน ถ้าดิกเนี่ยไม่ยอมแบ่งเงินให้เธอครึ่งหนึ่ง ก่อนจะใช้มารยาหญิงไม้เก่าหลอกล่อเขา ซึ่งไอ้ดิกเนี่ยก็เคลิ้มตามเคย และขณะเดียวกันนายตำรวจแพทกับคู่หู ก็กำลังตามดูไอ้บักเดฟอยู่ และคืนนั้นเดฟเนี่ยก็เดินทางไปที่บ้านดิกกลางดึก ซึ่งจริงๆแล้วกิ๊กได้จ้างเขาให้มาจัดการดิกเพื่อขโมยตั๋วลอตเตอรี่ ซึ่งคริสตัลก็นอนอยู่กับดิกที่นั่นด้วย แต่เธอนั้นก็วิ่งหนีปล่อยให้ดิกโดนกระทืบ ก่อนที่แพทกับคู่หูเห็นท่าไม่ดีจะตามเข้ามา ซึ่งคู่หูก็ถูกบักเดฟเปิดประตูปืนลั่นใส่ตัวเองซะงั้น แต่เดฟนั้นก็ถูกแพทจัดการในที่สุด ส่วนทางด้านริชาร์ดเขากับแลลี่ก็กำลังช่วยกันเอารถขึ้นรถบรรทุกไปขายทว่าจู่ๆหิมะก็ดันตกมาเหมือนแกล้งริชาร์ด แต่ยังไงเขาก็ตัดสินใจไปแล้วที่จะขายมัน และเมื่อทั้งคู่ขับได้แป๊บหนึ่ง ถนนเนี่ยก็ลื่นจนรถเสียหลักพลิกคว่ำซะงั้น สรุปยังไปไม่ถึงไหนเลย ส่วนทางด้านคริสตัลตำรวจก็มาที่บ้านดิกเต็มไปหมด ซึ่งเธอก็ยังไม่รู้ว่าเขาซ่อนลอตเตอรี่ไว้ที่ไหน นายตำรวจแพทก็ได้เข้ามาสอบปากคำเธอ แต่แพทเมื่อเจอคริสตัลก็หลงเสน่ห์ไปอีกคน สุดท้ายก็ไม่ได้สงสัยอะไร ก่อนที่ศูนย์จะแจ้งเข้ามาให้แพทไปดูเคสรถบรรทุกคว่ำ โดยไปถึงก็เจอริชาร์ดกับแลลี่ทว่าริชาร์ดก็คิดว่าตำรวจจะมาจับเรื่องก่อนหน้า ก็เลยปาพลั่วใส่กระจกรถตำรวจ ก็จะขับรถ snowmobile หนีซะเลย แพทน่ะก็ขับไล่ตาม แต่ริชาร์ดก็ขับไปได้หน่อยเดียว ก่อนที่จะชนต้นไม้เข้าอย่างจังสลบไปเอง พอวันรุ่งขึ้นริชาร์ดก็ตื่นขึ้นมาที่โรงพยาบาล โดยก็มีนายตำรวจแพทเนี่ยรออยู่ ริชาร์ดก็รีบบอกว่าเขาเนี่ยรู้สึกผิดอย่างนู้นอย่างนี้ ทว่าแพทก็บอกจะกลัวอะไรนักหนา เพราะเขาแค่โดนข้อหาทำลายรถตำรวจ กับขับรถบรรทุกไม่มีใบขับขี่ ค่าปรับแค่ 300 ริชาร์ดเนี่ยก็ถึงกับงงปนดีใจอะไรวะเนี่ย สรุปตำรวจยังไม่รู้เรื่องหวย ก่อนที่เขาเนี่ยจะไปรีบหาดิกที่โรงพยาบาลเหมือนกัน และสุดท้ายก็ได้ตั๋วลอตเตอรี่มาครองไว้คนเดียว เวลาต่อมาริชาร์ดก็ได้ให้สาวเสิร์ฟที่ร้านประจำของเขา ไปคืนรางวัลลอตเตอรี่แทนให้ และตัดสินใจมอบเงินจำนวนหนึ่งให้กับผู้ป่วยโรคหอบ ดิกเนี่ยก็ถูกไล่ออกจากช่องจนไปเป็นอาจารย์ คริสตัลก็ยังตระเวนหาผู้รวยอยู่ แต่สุดท้ายเนี่ยก็ต้องไปเต้นอยู่บาร์ของกิ๊ก ส่วนริชาร์ดได้นำเงินไปทำตามความฝัน เปิดเกมโชว์ทางทีวี โดยมีเขาเป็นพิธีกรดำเนินรายการ และหนังก็ได้ตัดจบลงเพียงเท่านี้ครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับหนังเรื่องนี้ หนังเรื่องนี้เนี่ยถ้าตำรวจดีเนี่ยก็คือจบแล้วครับ แต่ตำรวจในเรื่องเนี่ยขี้เกียจไปหน่อย เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะครับ และหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจาก IMDb ไป 5.1 คะแนน Rotten Tomato 22% ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน และอย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจ Mozz Video ไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ